ปืนวะ ไปเอาปืนมันหน่อยดิโอ้โอ้โอ้ไอ้นี่โอ้ยสู้ไหวปะวะ ลองหน่อยดิลองดีหน่อยดิ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Amory นะฮะและตอนนี้ท่านอยู่กับเกม King of Crabs นะครับผมอันนี้จะเป็นเกมปูทะเลเดือดนะฮะเราก็จะมาสู่สงครามปูกันเราจะเล่นฆ่าฟันกับพวกมัน มาแล้วครับ ตัวเร็ว โอเค ไปเลยครับผม จัดนี้ กินหอยก่อน กินหอยก่อน กินหอยเน้นโตไว ไอ้พวกนี้สู้ได้เหรอวะ ขอลองหน่อยขอลองหน่อยเปรี้ยวพอเปรี้ยวเปรี้ยวเหรอ เก็บเหรียญกันเก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญ เก็บซากเก็บซาก โอเค โอเคครับ โอเค มีปืนด้วย โอเคเรายังสู้เขาไม่ได้นะ ยังตีไม่ได้ โอเคกินก่อน กินอะไรได้วะ กินอะไรได้วะ โอเคกินแต่หอยสินะ ต้องกินแต่หอยสินะ โอเคตรงนี้อะไรไม่รู้ เอ้ยเอ้ยเอาบ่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 หันเหรียญหาเรื่องหาเรื่อง หาเรื่องไงหาเรื่อง เฮ้ย เอาดิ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 ที่เผลอที่เผลอ ที่เผลอ เขาบอก เขาเรียกว่าบุกแบบสายฟ้าฟาด you know รู้จักบ่ นี่เลย ไปต่อฮะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้ปูไอ้กุ้งนี่ไอ้กุ้งนี่ ไอ้กุ้งนี่ไอ้กุ้งนี่ หาเรื่องบ่ ตัวอะไรตัวอะไรลอยหน่อยขอลอยขอลอยขอลอย ขอกินเนื้อหน่อย กินเนื้อหน่อยนะจ๊ะ ครับตอนนี้ก็ขนาดผม 36% แล้วนะครับผมยังไม่ร้อยเลยทุกคน <laughs> ไอ้นี่ไอ้นี่โอ้โหมีเกาะมันมีเกาะ เอาเสฉวนก่อนเอาเสฉวนก่อน อยากกินมานานแล้วไอ้นี่อะไรอ่ะสู้ได้ปะ ขอลองโอ้โห กินนิ่มเลยกินนิ่ม กินมานานอะไรอ่ะขอลองหน่อยดิ ตีได้ปะตีได้ปะโอ้หนีรัวเลยโอ๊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 ยยา อะไรอ่ะขอลองหน่อย ลองหน่อยโอ้ยโอ้ยขอโทษอย่า อย่า ขอโทษเพื่อน เอาไอ้ตัวเล็กนี่ก่อนเลยกัน <laughs> มา เอ้ยตามเหรอเอ้ยเอ้ยเอาตีไม่ได้ ตีไม่ได้โอเคปล่อยไปก่อน นี่กินปลา กินปลาได้นี่หว่า โอเค โอเคโอเค ไอ้นีโม่มานี่ กินไอ้นีโม่ไปละ ไอ้ตัวเล็กมานี่ดิ มานี่ดิหนูมานี่ดิ ตบทีกระดองแตก ไปต่อฮะ อุ้ย วาสุก้า มาดิ มาดีวะ มาดีวะได้หมดแหละ ได้ทุกตัว เอ้ยเอ้ยนี่แย่งจะตีได้ไหมเนี่ย โอ้ยตีไม่ได้อีกแล้วนี่ไงยิงปิวไปเลยโอ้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 โหปืนชั้น บ้าเอ้ย นี่ไงสองตัวไปดิ สองตัวไปดิ เอาด้วยเอาด้วยไปละโอ้ปืนหมดโอ้โหปืนหมดมาดิมาดิมือเปล่าก็ได้มือเปล่ามือเปล่า อยากฆ่ามันจังเลยเพื่อนรัก เอาตัวเล็กไปก่อนแล้วกัน นี่ไง ไอเสฉวน เอาบ่ เอาบ่ เอาบ่หนีเอาขยื่นขยื่นบ่ขยื่นบ่ หลบตัวหนีไอปูดำขาเกนี่ เฮ้ยเฮ้ยมีดมีดไม่มีนัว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 อ้าวตีไม่ได้ทั้งนั้นเลยชิบหายเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ ได้แล้วอะไรเนี่ยช้างอ้อยบ่ มา อยากกินล็อบสเตอร์ล็อบสเตอร์วะ สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดีสวบสวบสวบโอ้โหเสียงฟันสะใจชิบหาย <laughs> โอเคไอตัวเล็กไอตัวเล็กไอตัวเล็กตัวเล็ก อะไรอะอะไรกล่องกล่อง กล่องกูกล่องกู กล่องข้าใครอย่าแตะ เข้าใจไหมไอ้หนู เนี่ย เดี๋ยวเก็บตังค์ไว้ก่อน เดินช้าๆก่อนนะคะ สโล เหยียบไอ้ตัวเล็กเฮ้ยเฮ้ยตีลังกา ตีลังกาโชว์ตีลังกาโชว์บ่ ตีลังกาตีตีโอ้ตีลังกาโชว์บ่ เฮ้ยเฮ้ยมาอย่ามาแย่งอย่ามาแย่งโอ้ยโอ้ยทำไมตัวเล็ก เฮ้ยตัวเล็กหลอกเรา เอา ทำไมตัวโหด พระเจ้าโดนเสกเหรอ โดนเสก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  โดนเสกใครทำใครทำ ใครทำใครทำบอกมา ไอ้นี่ไอ้นี่ นี่ซุ่มโจมตีซุ่มโจมตีโผล่จากโพรงหญ้าแล้วก็กระทืบกระทืบ แปะแปะแปะโอ้โหโอ้โหแตกง่ายเลยเกิน น่าสงสารลูกปูเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะโอ้ได้คะแนน นี่ไงโอ้โหทีเดียวปลิวไปไหนแล้วไปไหนแล้ว นี่หาซากไม่เจอเลยตีแรงที่หมาย เฮ้ยซามูไร มาดิ มาดิหนูมาดิมาดิมาดิไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวโอ้ยขอโทษเอาได้ได้มาดิมาดิต่อได้นะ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 ขอโทษขอโทษไปละไปละ เอาเนื้อมากินหน่อยดิ เอาเนื้อมาชิมเอามาชิมเอามาชิมหน่อยเอามาชิมหน่อย เดี๋ยวเจอกันใหม่หนู นี่นี่ นี่นี่นี่ มานี่มาใกล้ๆขอทุบขอทุบขอทุบ ขอทุบกระบาลขอทุบกระบาลไปไหนแล้วหนู ไปไหนแล้วหนูโอ้ขอแย่ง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 กิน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  ไอตัวเล็กนี่ไอตัวเล็กนี่มันจะแย่งอะไรนักหนา โตแล้วไม่เข้ามากระทืบกับพี่น้องเออหนีไปเออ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  เฮ้ย ไอตัวใหญ่ เฮ้ยตัวอะไรอะโอ้โหไอตัวนี้มันโหดจังวะตัวโหดจังวะ ตรงนี้เยอะเว้ยเฮ้ยฆ่าเต่าละฆ่าเต่าลัดลัดเต่าลัด ขอลัดโอ้โหไม่ได้ <laughs> ไปแล้วไอ้นี่อะไรอ่ะไอ้นี่อะไรโอ้โหกระดองมันโหดจังวะ ไอ้แต่กระดูกพี่มันหนากว่าไอ้น้อง ไม่ใช่กระดูกพี่กระดอง <laughs> นี่ไม่อยากอองมากเหรอ มาดิมาดิมาดิโอ้โหโอ้โหใช้อาวุธใช้อาวุธ ต่อให้มือเปล่า นี่อะไรอ่ะ เอาไว้ มาดิมาดิวะ มาดิมาสิ มาดิ มาดิโอ้โหทุบทีเดียวกระเด็น เอาด้วยตัวเอาด้วยตัวไหมล่ะเอาด้วยตัวไหมเล่า เปิดกล่องก่อนนะ โอ้โหเหรียญเหรียญเหรียญโอ้โหเหรียญทั้งนั้นเลย มาโอ้โหหนีหนีหนีโอ้อยากกินฉลามอ่ะอยากกินฉลามว่ะอยากกินฉลามอยากกินฉลาม อยากกินฉลามโอเค โอ้มีแต่ตัวโหดวะใครยิงปืนวะ ไปเอาปืนมาหน่อยดิโอ้โอ้โอ้นี่โอ้ยสู้ไหวปะวะ ลองหน่อยดิลองดิหน่อยดิ ลองโอ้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 ไอ้ไม่เอา ไปแล้วไปแล้วโอ้ยอยู่แล้วโอ้ยอยู่แล้วกินตัวเล็กก่อน กินตัวเล็กก่อน เกือบตายโอ้ เดี๋ยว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 ใจเย็น ไม่มีอาวุธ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  หนีไปไหนวะหนีไปไหนโอ้โหมันกินต่อมันกินต่อเนื่อง มันหิว หิวบ่หิวบ่หิวบ่ นี่อะไรดงกุ้งดงกุ้งดงกุ้งมาดิชุบแป้งทอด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  กุ้งเทมปุระโอ้กูหิวเลยกูหิวกูหิวจานนี้กูหิวจัด มาดิมาดิมาดิ มานี้ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบไอ้หนูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยของดี เสียบเสียบ วัดได้หมดมาดิ โอ๊ยนี่ดงอะไรเนี่ยโอ๊ยไอตัวใหญ่เอาไอตัวใหญ่ จากกินไอตัวใหญ่ ทันไหมเนี่ย ไม่ทัน <laughs> นี่ตัวใหญ่ไอ้นี่ตัวไอ้นี่ตัวนี่ตัวแมงมุมบอ มันมีแมงมุมด้วยเหรอวะ ใส่ตาฝาด ตาฝาด <coughs> ไอ้นี่อะไรเนี่ยโล่เหรอโล่โล่ลองโล่หน่อยดิโอ้โหตีไม่ได้แล้ว ตีไม่ได้แล้ววะ โอเคไปก่อน เฮ้ยอะไรอะ อยากตีเองเลยตีไม่ได้โอเค เฮ้ย อยากได้อาวุธจังเลย นี่นี่นี่กระทืบแม่งกระทืบกระทืบโดดชนโดดชนเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิมาดิหนู มาดิหนู กูที่ไหนล่ะนี่ไงตบทีเดียวแตก <laughs> ตีเดียวแบะ นี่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  มานี่ดิ มานี่ดิ มานี่ดิมานี่มานี่มานี่ ตกได้วะ อย่าลองดีกว่า <laughs> อย่าลองดีกว่า หยิบสมบัติปรากฏไหนวะ อะไรอะอะไรอะขอขวานขอโอ้ย ตีทีเดียวตีทีเดียวปิวบ่ตีทีเดียวปิวบ่ นี่นี่ไงนี่ไงเข้ามากระซวกกระซวกกระซวกอ้าว้า โอ้โห โหดแต่ว่า โอ้ย โหดชิบ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับท่านใดชื่นชอบนะครับก็กดไลค์กด Subscribe นะครับผมให้ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม